แล้วสว
อืมครับ
วันนี้ก็มีเสียงมาจากอาจารย์วันชัยสอนสิริเหมือนกันนะคะก็พูดกันมาแล้วว่าสวจะโหวตให้ใครยังไงคงจะเสียงไม่ครบกันทั้งหมดหรอกก็คงจะมีแตกไปบ้างค่ะ
เออ อืมครับ เออ อืมครับ อา
ใครจะไปไหนเริ่มออกมาแล้วทีละคนสองคนนะคะไปดูครูหยุยดีกว่าครูหยุยก็บอกว่าตอนแรกก็คิดหนักค่ะแต่ตอนนี้คิดได้แล้วว่าถ้าเกิดใครรวมคะแนนเสียงได้ข้างมาก
อืมครับ อา อืมครับ
ผมในฐานะสวผมก็จะให้คนนั้นแหละ
เออ
คิดดูแล้วอ่ะโหวตให้คุณพิธาไปเลยแล้วกันค่ะครูหยุยคุณวันลบตังคณานุรักษ์หรือว่าสวครูหยุยเนี่ยนะคะก็บอกว่าผมเห็นว่าคุณพิธาเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาเป็นแคนดิเดตนายกแล้วเขาก็จัดตั้งถ้าเกิดว่าเขาได้เสียงข้างมากจริงๆได้คะแนนในมือก็จัดว่าเป็นคนที่ผมในฐานะที่เป็นสวก็ต้องโหวตให้เขาเพราะว่าสวก็คือตัวแทนของประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน
อาครับ อา อืมครับ อา อืม ครับ
สนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายกรัฐมนตรีไปเลยเพราะว่าเขาคือพรรคที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนหลักการที่ว่าจะเป็นอะไรยังไงสวจะเป็นหนึ่งเดียวไปยังไงนั้น
เออ อืมครับ
ก็แล้วแต่เลยตรงนี้ในส่วนตัวผมผมคิดว่าผมจะโหวตให้คุณพิธาแหละโอ้โหตรงนี้คนก็ออกมาชื่นชมครูอยู่อยู่อยู่เยอะเหมือนกันนะคะว่าถึงยังไงก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ตั้งใจที่จะโหวตให้เสียงข้างมากกันจริงๆค่ะเพราะว่า
เออ อืม ครับ อื มครับ เออครับ
ก็ก็ต้องรวมตัวให้ได้ตอนนี้ยังขาดอยู่อีกหกสิบหกเสียงใช่ไหมคะ
อา เออ ใช่แบบคุณหมอคุณหญิงพรทิพย์นะครับก็ล่าสุดที่ประกาศออกมาก็คือว่าแหม่ดีใจมากนะครับ
อืม
ประเทศไทยนี่เปลี่ยนแปลงแน่ เพราะว่าก้าวไกลเข้ามานะ แต่จะโหวตเลือกคุณพิธาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ตอบ แต่คนที่ชัดเจนที่สุด
อ้าว
คือคุณจเด็จอินสว่างนะครับ สวท่านหนึ่งออกมาบอกว่า ผมไม่ยกมือให้คุณพิธาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมอ่ะ
เพราะนะครับเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสาม